ค่ะสำหรับพิธีเปิดนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะพิธีเปิดจะเริ่มในเวลา9 นะคะ
สวัสดีครับ นี่คือรายการประถมวาไรตี้สำหรับวันนี้นะครับ เรามาที่โรงเรียนมัธยมหนองบัวครับซึ่งวันนี้นะครับจะมีการแข่งขัน
ให้รับเกียรติจาก ท่านดร
Thailand Robot and Robotic Olympiad นะครับ ซึ่งงานนี้นะครับปี 2020 จะมีการแข่งขันเรียกว่าระดับประเทศเลยก็ว่าได้ครับ
ได้เกียรติ
เนื่องจากนะครับติดโควิดครับศิลปะหัตถกรรมก็ไม่มีการแข่งขันครับ รายการอื่นๆก็ไม่ค่อยมีการแข่งขันครับ โรงเรียนหนองบัวของเราอำเภอหนองบัวของเราจึงจัดกิจกรรมนี้ขึ้นเพื่อที่จะแข่งขันหุ่นยนต์ครับ บรรยากาศจะเป็นยังไงจะสนุกสนานขนาดไหน
อีกครั้งหนึ่งครับขอความร่วมมือจากนักเรียนทุกๆท่านนะครับที่เข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้คุณครูด้วยนะครับเข้าร่วมพิธีเปิดในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยนะครับเรา
ตามไปดูด้านในได้เลยครับ คุณจิ๋มครับคุณจิ๋มครับ
ค่ะ
ที่นั่ง
สวยครับสวยครับ
แล้วนะครับร่วมพิธีเปิดในครั้งนี้ด้วย
ขอบคุณค่ะ
ก่อนอื่นนะครับ
นะครับถ้า
เราต้องไปดูพระก่อนครับ
ท่านร่วมในเวลานี้ได้รวดเร็วนะครับการแข่งขันก็ทำได้
นี่ครับพระครับหลวงพ่อพัดครับอันนี้ องค์ละ100 บาทนะฮะ
159ครับ
159นะครับร้อยอันไหนบอกหนึ่งองค์ละ100อันนี้199ทำไมไม่เหมือนกันครับ เดี๋ยว
ต่อเนื่องมากขึ้นอย่างที่บอกไป
อันนี้รายการพระเหรอ
ถ้าเกิดการแข่งขันที่มีการค้างตรวจสอบได้บริเวณจุดลงทะเบียนจะมีตอนนี้เรียนเชิญครับเรียนเชิญทุกๆท่านเลยครับที่เข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้นะครับ
เฮ้ยเราต้องไปดูข้างใน ไปดูด้านในก็ด้วยครับ โอ้ล่าสมบัติก็คือหุ่นยนต์ลงไปในน้ำ
ครับแบบเก็บซากเรือ
ครับถือว่าร่วมเก็บภาพเนาะร่วมเก็บ
โอ
จะมีภารกิ้จให้ทำ
ภาพ ด้วยกันตอนนี้ผมว่าเลยเวลาเราส่งไปที่
โอ้อันนี้จะแข่งวันไหนครับ
แข่งวันนี้ครับ
เวทีก่อนดีกว่า
คือแข่งวันนี้ทุกรายการเลยใช่ไหม
ให้ประจำต่อนะครับ
มันมีแล้วแต่บางรายการ
อ๋อแต่ช่วงบ่ายใช่ไหมฮะ
ผมแข่ง10:30
โอ้โหเดี๋ยวจะมาดูนะครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้หุ่นอะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับ
เตะฟุตบอลครับ
เอาเตะฟุตบอลครับ
เตะฟุตบอลเหรอครับเอาแข่งในนี้ไหมฮะ
ใช่ครับ ไม่ครับแข่งอยู่ตรงในนั้นครับยิบ
อ๋อแข่งอยู่ข้างนอก
ครับผมครับ
โอ้แล้วมันเตะฟุตบอลได้ยังไงครับเนี่ย
เอา
มีตัวเตะ
มีตัวเตะครับ
อ๋ออันนี้คือตัวเตะ
ใช่ครับ
แล้วเวลาแข่งนี่แข่งแค่อันเดียว
ใช่ครับแข่ง
สองตัวครับหนึ่งทีมมีสองตัวครับ
สองตัวครับหนึ่งทีมมีสองตัว
อ๋อสองตัวแล้วอีกทีมนึงก็สองตัวเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็แข่งกันเหมือนกับฟุตบอลนั่นแหละโอ้มาจากที่ไหนกันครับเนี่ย
ใช่ครับ รวครับร้อยวิทยาลัยครับ
ร้อยเอ็ดครับ
101 โอ้โหจากอีสานเลยนะครับเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
โอ้โหสู้นะสู้นะเดี๋ยวจะเป็นแข่งกี่โมงครับ
ครับผม แข่งบ่ายสามครับ
น่าจะ บ่ายสามครับ
บ่าย 3โอ้โหนี่ประกอบกันแต่เช้าเลย
ใช่ครับเก็บตัวครับ
โอ้โหเก็บตัวโอเคครับสู้ๆนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
อันนี้แข่งอะไรครับเตะบอลเหมือนกันใช่ไหมครับโอ้และไอเนี่ยว่ายน้ำเนี่ยแข่งตรงไหนนะตรงไหนว่ายน้ำครูอยากเห็น นี่เหรอนี่เรือใช่ไหม นี่อันนี้คือเรือที่จะไปแข่งมาจากไหนกันครับเนี่ย
มาจากลำปางครับ
ลำปางโอ้โหทั้งประเทศเลยนะเนี่ยนะครับอ่ะอันนี้มันเป็นยังไงครับระบบขับเคลื่อน
มันเป็นโปโลครับ เวลาแบบนี้มันจะมี ลูกปิงปองอยู่ข้างในเนี้ย
ครับผม
แล้วก็มันจะให้ชุดเข้าห่วงครับ
ก็คือลงไปในน้ำ
ครับ
แล้วก็ชูดเข้าห่วงออกมาข้างบนโอ้โห
ครับ ครับ
ยากไหมครับ
ยาก
<laughs> ใช้การบังคับหรือว่าใช้โปรแกรมโอ้ อันนี้ระดับมอะไรครับเนี่ย
ม.ปลาย
ม.ปลายแล้วใช่ไหมครับโอ้โหสุดยอด นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับช่วงบ่ายใช่ไหมหรือแข่งช่วงเช้า
ช่วงเช้าครับ
เช้านี้แข่งเลยใช่ไหม
ครับ
ครับเดี๋ยวจะมาดูนะครับ
น้ำมีคน
ครับสวัสดีครับอันนี้หุ่นอะไรครับเนี่ย
ว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์
ว่ายน้ำฟ้าฟรีสไตล์เดี๋ยวก่อนอาจจะมาแข่งว่ายน้ำเร็วเหรอฮะ เหรอครับเอาเขามีแข่งไวด้วยเหรออันนี้คือแข่งยังไงก็คืออยู่ในรางนี้แล้วก็ว่ายไปให้ไกลที่สุดให้เร็วที่สุด
จับเวลา ครับ
อันนี้มันยังไงครับระบบของมัน
ถ้าตรงนี้หน้าหมุนถ้าตรงหน้าหมุนก็จะเชื่อมต่อมาข้างหลังทำให้ข้างหลังหมุนไปด้วย
ครับ อ๋อแบบใบพัดวูบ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  แล้วทำไมต้องเรียกว่าท่าฟรีสไตล์ครับ
มันว่ายง่าย
มีผีเสื้อไหมครับ
มีครับ
มีผีเสื้อด้วยมีกรรเชียงไหมครับ
มีครับ
มีท่ากบไหมครับ โอ้ย
ไม่มี
<laughs> มีนึกว่ามีว่ายน้ำท่ากบด้วยแล้วระบบไฟมันไม่ช็อตเหรอครับ
อ๋อใช่ ไม่ครับ
สายมันเปียกน้ำไปเลยอย่างเงี้ยหรือมันก็ช็อตอยู่ข้างในแล้วแหละปล่อยมัน
ไม่ช็อต มันไม่ช็อตมันไปได้
เหรอครับโอ้สู้ๆนะครับไปแข่งกี่โมงครับเนี่ย 10 โมงนี่เดี๋ยวมาดูนะครับเดี๋ยวไปดูด้านในกันดีกว่าครับด้านในมีการแข่งขันหลายอย่างเลยครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์พิรชัยครับช่วยแนะนำสนามนี้หน่อยครับ
ครับ ครับ สนามนะครับการแข่งขันเราจะแบ่งออกเป็นกติกาคือHK ทางบกก็คือด้านนี้ครับ
โอ้นี่ HK
HK ทางบกคือด้านนี้นะครับด้านนี้ก็จะมีสนาม
ครับ
A B C D E F นะครับหลายสนามแล้วต่อไปก็เป็นสนามของ TRTC
ครับ
ด้านนี้นะครับรายการหนึ่งแล้วต่อไปก็เป็นโครงงาน ด้านนู้นนะครับแล้วในหอประชุมนู้นจะเป็น
ครับ
IRO นะครับแล้วก็ซูโม่นะครับการแข่งขันก็จะมีการแข่งขันทั้งหมด3วันนะครับคือเริ่มวันที่
ครับผม ครับ
20 21 และ 22 ครับ
ครับผมเป็นไงครับกับความรู้สึกที่ได้จัดงานระดับประเทศครับ
ถือว่าเป็นงานใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะครับงานนี้ที่ว่าใหญ่ก็เพราะว่า1จำนวนทีมสมัคร1,000
ครับ
กว่าทีมนะครับแล้วก็แทบจะพูดได้ว่าในอาเซียนเนี่ยยังไม่มีใครทำได้อย่างนี้เลยนะครับเพราะผมก็เคยพาไปแข่งต่างประเทศมายังยิ่งใหญ่ไม่เท่านี้เลยครับ
ครับผม ครับฝากอะไรให้กับผู้เข้าแข่งขันด้วยครับ
ก็ขอให้ผู้เข้าแข่งขันนะครับ สมประสบผลสำเร็จและสมหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจนะครับผลแพ้ชนะนี่คือเป็นผลพลอยได้อยากให้เรามาได้มีการเรียนรู้เรื่องของหุ่นยนต์นะครับแล้วเอาไปต่อยอดในภายภาคหน้าครับ
ครับขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับมาจากรายการประถมวาไรตี้นะครับอันนี้ใครครับเนี่ย
เป็นศิษย์เก่าค่ะ
ศิษย์เก่าแล้วมาทำอะไรครับวันนี้
ก็มาช่วยอาจารย์
อ๋อมาช่วยอาจารย์
เตรียมงานค่ะ
ครับอ้าวผมนึกว่าพานักเรียนมาแข่ง ครับ
<laughs> ยัง
ด้วยเรียนอยู่มนค่ะ
อ๋อเรียนอยู่มน
ค่ะ
โอ้อยู่คณะอะไรครับ
อยู่คณะศึกษาศาสตร์ค่ะ
อ๋อศึกษาศาสตร์เอกอะไรครับ
เก่งภาษาอังกฤษค่ะ
ภาษาอังกฤษ
เอกภาษาอังกฤษ
สามารถเป็นล่ามได้ค่ะ
เป็นล่ามได้ คือวันนี้ต้องใช้ล่ามด้วยเหรอครับอาจารย์ครับครับจะคุยกับใครครับ
ใช่ค่ะ มาจาก
มีจากฝรั่งเศสเยอรมัน มาจากฮ่องกงแล้วเขาจะพูดภาษาอังกฤษได้เหรอครับ
ได้ค่ะ
เขาไม่ได้พูดภาษาฮ่องกงเหรอครับ
ไม่ค่ะพูดภาษาอังกฤษค่ะ
<laughs> เป็นไงครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับตื่นเต้นไหมครับกับงานนี้
ก็ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเป็นงานแข่งหุ่นยนต์ที่ใหญ่ที่สุดที่โรงเรียนหนองบัวของเราเคยจัดมาค่ะแล้วก็คุณครูทุกท่านก็ช่วยกันเตรียมงานกันเป็นอย่างดีค่ะ
แล้วเป็นไงครับจัดงานได้ข่าวว่าเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ
ใช่ค่ะเตรียมงาน
เล่าให้ฟังหน่อยครับการเตรียมงานเป็นไงบ้างฮะ
ก็ ส่วนมากคนที่จะเตรียมงานเป็นหลักก็คือเป็นอาจารย์วรณัฐอาจารย์ฟางค่ะคอยเตรียมงานคอยประสานงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอันนี้ก็ศิษย์อาจารย์ฟาง
ก็แบบ ใช่ค่ะ <chuckles>
นะครับนี่ครับขอบคุณมากครับ
นะครับโดยกิจกรรมการแข่งขันต่างๆ
สวัสดีครับมาจากโรงเรียนอะไรกันครับ
บัญชีครับ
ชี อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ชีวิทยาครับอยู่ลพบุรี
ลพบุรีโอ้โหอันนี้คือหุ่นยนต์อะไรครับเนี่ย
ต่อยมวยครับ
ต่อยมวย อันนี้มาแข่งต่อยมวยเอาไม่เหมือนซูโม่เขาเหรอ อันนี้คือแข่งยังไง
น่าจะคล้ายๆกันเลยครับ
ค่ะนี่ก็เป็นรายการแข่งขันที่มากมายกติกา
เหรอครับ ก็คือตีเขา
ใช่ครับ
นะคะที่
จนกว่าเครื่องเขาจะพัง
วันนี้นะคะโรงเรียนหนองบัว
ก็เก็บคะแนนแล้วก็ถ้าล้มก็ได้คะแนนด้วยครับ
สถานที่และก็ผู้จัด
อ๋อโอ้ยอย่างนี้มันจะล้มง่ายล้มยากเลยตัวเนี้ย
สถานที่นะคะเราก็มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะที่เรา
มันก็ล้มยากอยู่เลยครับ
ได้จัดที่ยิ่งใหญ่
เหรอครับมันหลักการมันยังไงครับเวลาแข่งก็คือ
ระดับชาติในวันนี้นะคะ
ตั้งไว้
ค่ะในช่วงนี้นะคะก็จะขอเรียนเชิญนะคะช่วง
ก็ตั้งเราก็ตั้งไว้ครับแล้วก็เราเขาจะติดป้ายคะแนนตรงนี้นะครับ
เป็นช่วง
แล้วเราก็ต่อยให้ได้คะแนนหรือตรงเนี้ยหรือก็หุ่นยนต์ล้ม
ของ TOT นะคะที่จะได้มาประชาสัมพันธ์แนะนำรายละเอียดนะคะเกี่ยวกับกิจกรรม
หรือเขาล้มไป อันนี้ก็คือบังคับมือใช่ไหมฮะ
TOT Smart Kids Code นะคะก็ขอเรียน
ใช่ครับ
นะโอเคครับสู้ๆนะครับ
เชิญพิธีกรของทาง TOT ดำเนินการค่ะดิฉันนะคะคุณบดินทร์สุขพันธ์ผู้จัดการ
ครับ สวัสดีครับอันนี้หุ่นยนต์อะไรครับ
หุ่นยนต์เก็บขยะครับ
ศูนย์ประสานงานและประชาสัมพันธ์วันนี้นะคะคณะผู้บริหารแล้วก็
เก็บขยะนะครับ มันทำงานยังไงครับเนี่ย
เดี๋ยวอันนี้มันที่เก็บครับแล้วก็เอาตัวนี้ลงมาคีบขึ้นครับ
พนักงานของ TOT นะคะก็มีความรู้สึกภูมิใจนะคะที่
อ๋อไอ้นี่คือตัวคีบ
ได้เป็นส่วนหนึ่งในการจัดการ
ครับ
คีบแล้วก็ยกขึ้นยกขึ้น
แข่งขันหุ่นยนต์พัฒนาศักยภาพเยาวชนไทยด้านหุ่นยนต์ครั้งที่
ครับ
แล้วยังไงเราก็ต้องบังคับด้วยมือใช่ไหมครับ
1 ณโรงเรียนหนองบัวอำเภอหนองบัว
ครับ
มาจากโรงเรียนอะไรครับเนี่ย
จังหวัดนครสวรรค์แห่งนี้
เข้าวังครับ
จากจังหวัดอะไรครับ
นะคะ
ราชบุรีครับ
ค่ะซึ่ง TOT นะคะก็ผู้จัดการใหญ่บริษัท TOT จำกัดมหาชน
โอ้โหจากราชบุรีเลย สวัสดีครับ อันนี้อะไรครับเนี่ย
ให้เกียรติกล่าวถึงความร่วมมือ
เป็นหุ่นยนต์เรือกรรเชียงครับ
และการสนับสนุนการ
อ๋อ เอาไปแข่งแล้ว
จัดการแข่งขันในครั้งนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
ต้องมีน้ำใช่ไหมเอาแล้วจะแข่งตรงไหนอะเห็นมีแต่บกอย่างเดียวเลย
มันมีฝั่งนู้นอยู่
อ๋อมีน้ำด้วยหลักการมันยังไงครับ
ก็ ตรงแกนหลักครับมันจะดันให้ไม้พายไปพร้อมๆกัน
อ๋ออันนี้แข่งยังไงให้พายให้เร็วที่สุด
ครับ
โอ้ใช้เวลานะครับจะไปแข่งข้างหลังนู่นใช่ไหมเห็นมีน้ำอยู่ครับมาจากโรงเรียนอะไรครับเนี่ย
จับเวลา เขาวังครับ
เขาวังอ๋อมาจากที่เดียวกันไหมเนี่ย
ครับใช่ครับ
อ๋อเมื่อกี้ถาม
มากครับแต่ก็ไหว
<laughs> โอเคสู้ๆนะครับ มาแล้วครับตอนนี้นะครับ
สำนักพัฒนานวัตกรรม
Free Fire ครับ
การจัดการศึกษา
เห็นไหมครับเอา
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
headshot ไปแล้วครับตอนนี้ headshot ไปแล้วครับ
ท่านประธานพิธี
ยังไม่ตายครับเริ่มเกมใหม่แล้วครับเริ่มเกมใหม่แล้ว
ดร.ปยาหอแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงาน
ครับตอนนี้มาแล้วครับเอ้าหนูโดน headshot ไปแล้วครับ
พื้นที่การศึกษาและ
ผมมาจากรายการประถมวาไรตี้นะครับรู้จักไหมครับ
เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย
ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักนะครับ ไม่มีใครรู้จักเราเหมือนกันนะครับ
ผมต้องขอขอบคุณ
อันนี้คือหุ่นยนต์อะไรครับ
ท่านอโนไทย
อ๋ออันนี้หุ่นซูโม่เลโก้ครับ
ชัยวรรณศรี
โอ
ผม
้
ผู้อำนวยการ
ซูโม่เลโก้หลักการเป็นยังไงครับ
สำนักนวัตกรรม
อ๋อ โปรของเราโปรแกรมของเรานะครับจะ
การจัดการศึกษา
ครับ
เซนเซอร์1 นะครับซึ่งจะเป็นตัวอินฟราเรดน่ะ
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
โอ้
เช็คในระยะ 90
อันนี้
คณะผู้
เซน
ครับ
บริหาร
ถ้าเจอหุ่นยนต์ของฝ่ายตรงข้ามนะครับมันจะพุ่งเข้าไปหา
ครู บุคลากร
โอ
โรงเรียนหนองบัว
้
แล้วเซนเซอร์2นะครับ
รวม
ครับ
จะเช็คด้านข้างเวลามี
ทั้ง คณะผู้ร่วมจัดทำการแข่งขันทุกภาค
หุ่นยนต์ฝ่ายตรงข้ามเข้ามาครับ
ครับ
ส่วน
มันก็จะหุ่นก็จะหมุนเข้าไปหาครับหัน
ที่เปิดโอกาสให้
โอ
หน้าเข้าไปหาโอ้เคครับ
บริษัท TOT จำกัดมหาชน
ก็คือเห็นทางไหนก็ดันทางนั้นเลย
ภายใต้
ครับผม
นะครับ
โครงการ
คือชนะกับแพ้
TOT Smart Kids Code
นี่มันแพ้ชนะกันที่ไหนครับ
ได้ร่วมสนับสนุน
อยู่ที่จังหวะครับ
การจัดการแข่งขันหุ่นยนต์ในครั้ง
ดูจังหวะเข้ากัน
ว่าใครจะเข้าได้แรงกว่า
นี้
เห็น
ครับผม
พร้อมทั้งร่วมถ่ายทอดความรู้ด้าน coding
แต่ละตัวโอ้โหแข็งแรงกันทั้งนั้นเลยไอ้นี่มันจะมีแรงสู้เขาไหวไหมครับ
และ Smart Kids Code
น่าจะไหวอยู่ครับ
ครับ
Robot
มันจำกัดน้ำหนักไหม
ให้กับนักเรียนและเยาวชน
จำกัดน้ำหนักครับ 1
โอ
ทั่วประเทศ
กิโลกรั้มครับ
ห้ามเกินเท่าไหร่เท่าไหร่ใช่ไหมครับ
เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้
ครับผม
นะครับคิดว่าจะชนะไหมครับ
เยาวชนไทย ได้พัฒนาทักษะ
น่าจะชนะอยู่ครับ
ด้าน coding และหุ่น
นะครับ มาจากโรงเรียนอะไรครับเนี่ย
จากคำคณาธรครับ
ยนต์
จากจังหวัด
ลำพูนครับ
ฝึกฝนกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ
โอ้โหมาจากภาคเหนือเลยนะครับสู้ๆนะครับ
ครับ ครับผม
มีโอกาสเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่
ขอให้สำเร็จนะครับผมสวัสดีครับ โอ้ขอให้ชนะนะครับ ไงติดตามช่องครูด้วยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับโปรแกรมครับ อันนี้นะครับเป็นโปรแกรมนะครับ เริ่มแรกนะครับ ก็คือสร้างตัวละครก่อนใช่ไหม เปิดก่อนเปิดก่อนเปิดก่อน นะครับ สร้างตัวละครก่อนครับ เริ่มแรก
ใช่ครับ
นะครับ
นี่ครับแล้วก็จะ
นะครับ อันนี้ต้อง craft นะครับ
ครับตัวครับ
ต้อง craft อุปกรณ์ครับ
แล้วเราก็จะได้ตัวครับครับ
craft มาครับ ตอนนี้ craft มาได้แล้วครับ นี่มาแล้วครับ craft มาแล้วครับ อันนี้จะไปทำอะไรครับบล็อกอันนี้
อันนี้เราจะมาขาฝานไม้กันนะครับ
เป็นการฝานไม้นะครับ เพื่อที่จะสร้างหุ่นยนต์โอ้
ขวานนะครับขวานไม้ นี่ครับ
อันนี้จะ craft อะไรต่อครับเนี่ย
นี่ครับได้ขวานไม้ครับ
ได้ขวานไม้แล้วครับ โอ้โหสุดยอดนะครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวนี้แบบไม่ธรรมดานะเป็นนวัตกรรมเลยนะครับ
นวัตกรรมครับ
แล้วก็ขวานไม้ไปทำอะไรครับ
เอาไปตัดต้นไม้ครับ
นี่ครับ เป็นการตัดต้นไม้ครับโอ้โห
สุดยอดมากๆครับ
คือไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับ คือโปรแกรมนี่ซับซ้อนมากนะครับ
ใช่ครับ
นะโปรแกรมซับซ้อนมาก
สามารถขุดดินได้ด้วยครับ
ขวานนี่ขุดดินได้ด้วยโอ้โหคิดว่าจะชนะไหมครับวันนี้
ได้ครับ ชนะครับ
นี่ครับ ยังไงก็ชนะแน่นอนนะครับ สุดยอดนะครับ
ขอบคุณครับ
ก็คือเป็นการ relax ก่อนแข่งนะฮะอันนี้หุ่นอะไรครับหุ่นอะไร
ครับ
เอาเข้าเรื่องแล้วหุ่นอะไรครับวันนี้ อันนี้หุ่นอะไรครับเนี่ย
ซูโม่ครับ
ซูโม่เหรอครับ ครับ แล้วแพ้ชนะเนี่ยตัดสินกันด้วยอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ครับสู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ อย่าลืมช่องครูนะ ช่องประถมวาไรตี้นะครับ ตอนนี้น้องก็นะกำลังคราฟของนะครับ เพื่อที่จะแข่งขัน วันนี้นะครับรับรองว่าชนะแน่นอนครับ วันนี้นะครับมาเจอกับรองท็อปนะครับรองคนใหม่ของโรงเรียนมัธยมครับเป็นไงครับงานนี้ครับ
ก็มันเป็นงานครั้งแรกเนาะแต่เราก็ทำเพื่อหนองบัวของเราแล้วก็ทำด้วยความ รวบรวมทุก ทุกหน่วยงานนะมาช่วยกันนะครับก็ รู้สึกว่าตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆแล้วก็น่าจะครั้งที่สองน่าจะดีกว่านี้นะครับครั้งนี้คือสุดยอดละ
ครับ <laughs>
ครับครับ
งานนี้งานใหญ่มากครับเป็นงานระดับประเทศมากันหมดเลยครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับ ก็รู้สึกว่าถ้าไม่มีโควิดนะครับก็จะมีเกาหลี
ครับ ครับ
ไต้หวันเวียดนามก็จะเข้ามานะครับแต่ตอนนี้เข้ามาไม่ได้นะครับก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ทีแรกจะสมัครแค่
โอ้โห โอ้โห ครับ
400 ทีมแต่ตอนนี้ได้ไปแล้ว
ครับ
1,200 ทีมครับผม
<laughs>
ครับครับขอบคุณครับ
ถือว่างานหนักเลยนะครับขอบคุณมากครับรองครับครับรองท็อปนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับครับ
<laughs> มาดูตากล้องของเราครับเป็นไงบ้างครับวันนี้
ใหญ่มากครับ
เขาได้ข่าวว่าจัดงานมาเป็นอาทิตย์นะครับถ่ายรูปมาตลอดครับ
ไม่คิดว่าหนองบัวว่าเราจะมีงานระดับประเทศงานระดับประเทศครับ
ครับผมเนาะเป็นเราเราก็ภูมิใจเนาะ ครับผมเป็นไงครับ
น้องดันได้ข่าวว่าถ้าปีนี้จัดดีปีหน้าได้ข่าวว่าน่าจะจัดนานาชาติ
โอ้โหเป็นนานาชาติเลยนะครับแล้วยังไงก็อย่าลืมเพจนะครับณหนองบัวด้วยนะครับเราก็ทำงานอยู่ร่วมกันนะครับถ้ายังไงนะครับก็อย่าลืมนะครับอำเภอหนองบัวของเราครับขอบคุณมากครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
ขอบคุณมากนะครับ
เป็นไงครับวันนี้การแข่งขันหุ่นยนต์ครับ
โอ้ยิ่งใหญ่มากนะครับ เพราะว่าเรามีโอกาสที่จะ ทำงานระดับประเทศเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วก็มีทีมงานของการแข่งขันหุ่นยนต์เนี่ยมาร่วมมือร่วมใจกันนะสร้างวันนี้ให้เห็นมันยิ่งใหญ่จริงๆครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าอันเนี้ยถือว่าเป็นโอกาสดีของโรงเรียนหนองบัวและก็บริเวณใกล้เคียงได้เด็กๆได้มีการพัฒนาทางเรื่องหุ่นยนต์ได้มากขึ้น
ครับ ใช่ครับครับผม
เนาะ อันนี้ต้องขอขอบคุณทางทีมงานด้วยนะครับ
ครับผม
ที่มาทำ ภาพวันนี้เพื่อนำเสนอนะครับ ขอบคุณมากครับโอเคครับ
ครับผมครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่กับอาจารย์เสรีบุญประเทืองครับอันนี้ครับแม่งานตัวจริงครับ <laughs> เล่าให้ฟังหน่อยครับเป็นไงครับจากงานครั้งนี้
แต่งานครั้งนี้ก็เป็นงานที่ ถือว่าต้องให้เครดิตอาจารย์วรณัฐหมีทองซึ่งเป็นครูหุ่นยนต์จริงๆแล้วเขาได้รวบรวมประสบการณ์มา เยอะ
ครับ
ทั้งในประเทศและต่างประเทศ จนกระทั่งได้ไปทำงานให้ หลายๆประเทศเป็นเจ้าภาพในนามของเกาหลีใต้ที่เชียงใหม่ก็เลยมีอุปกรณ์และก็สนามมากมายจึงเกิดมีความคิดว่าในส่วนของสนามที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยต้นทุนเรามีอยู่แล้วเนี่ยก็เลยอยากจะจัดงานแข่งขันหุ่นยนต์ที่อำเภอหนองบัวของเราซึ่งอยากจะทำให้บ้านเรา
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยจากตอนแรกคิดว่าจะมีแค่สักประมาณ200กว่าทีม
ครับ
ในเบื้องต้น
ฮะ
ต่อมาก็เลย มีการสมัครและมีได้รับความสนใจเยอะเป็นพันกว่าทีม 1,100 กว่าทีม
โอ้โห ครับผม
จนกระทั่งว่าวันนี้ก็ถือว่าต้องขอบคุณทุกๆทีม
ครับผม
ขอบคุณผู้ใหญ่หลายๆท่านไม่ว่าท่านจะเป็นประธานศูนย์เทคโนโลยีของสวท ท่านผอ.เขตท่านผู้บริหาร
อืม ครับ
ขอบคุณทีมงานของป้อด้วย
ครับผมเป็นไงครับความรู้สึกที่ได้จัดงานระดับประเทศครั้งนี้ครับ
ที่ ถือว่าก็เป็นโอกาสของหนองบัวเป็นโอกาสของหนองบัวแล้วก็โรงเรียนหนองบัวเป็นโรงเรียนระดับอำเภอซึ่งอยู่อำเภอชายขอบ
ใช่ครับ
แต่ว่าได้มีโอกาสอย่างนี้แล้วก็ ดีใจ
ครับ
แล้วก็ทำงานในครั้งนี้ก็ ถือว่าเป็นของรางวัลให้กับพี่น้องชาวอำเภอหนองบัว
โอ้โหถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณอาจารย์เสรีมากครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงครับงานนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ครับผม
ก็พยายามทำให้มันดีที่สุดแต่ว่ามันก็ยังรู้สึกว่า ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่าเราต้องชิมก่อนประมาณนี้นะคะ
โอ้ โห
ก็ฝ่ายอาหารก็พยายามทำเต็มที่ก็ถ้าวันหลังใครมีโอกาสมาก็มาแวะชิม
ครับ ครับผม
ค่ะยินดีต้อนรับ <laughs> ก็สำหรับงานที่เตรียมก็
นี่จะมาขายของใช่ไหมครับ ครับ
มันเป็นครั้งแรกเนาะมันอาจจะถ้าเกิดว่าใครมองแล้วมันยังตกบกพร่องอะไรก็ต้องขอโทษด้วย
ครับผม ครับผม
ค่ะ ก็ถ้าเกิดมีโอกาสรับใช้อีกก็จะทำให้ดีขึ้น
ครับ อันนี้งานระดับประเทศเลยนะครับ
<laughs> แต่มันเป็นครั้งแรกเนาะก็เลยยังอาจจะขลุกขลักนิดนึงนะคะสำหรับตัวเองนะคะที่มองแต่สำหรับ
ครับ โอเคครับ ครับ
ท่านอื่นๆก็ไม่แน่ใจยังไงเหมือนกันยังไงก็ต้องขอบคุณทีมงานนะคะ
<laughs> ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับเป็นยังไงครับกับงานนี้ครับ
ครับ ก็ ชิวๆนะฮะเพราะว่ามีประสบการณ์ในการทำงานตรงนี้ระดับ
ชิวๆเลย อืม
ประเทศระดับภาคมาแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพก็ถือว่าเหนื่อย
ครับผม
แต่ก็บอกไม่เหนื่อย เพราะว่างานของเรา
<laughs> ครับผม
ในนามอำเภอหนองบัวในนามจังหวัดนครสวรรค์ก็ดีใจครับวันนี้ทีมงานของอนุบาลมาสัมภาษณ์นะครับดีใจดีใจแต่ยังไม่เกษียณนะผมยังไม่เกษียณนะครับ
ครับ ครับ <laughs> เดี๋ยวเกษียณเมื่อไหร่เดี๋ยวต้องมาใช่ไหมครับ
ครับ มาอีกรอบครับผม
แล้วก็เดี๋ยวฝากอะไรให้กับผู้เข้าแข่งขันในวันนี้หน่อยครับ
ครับก็ในนามของโรงเรียนหนองบัวในนามตัวแทนของผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับก็ ยินดีกับทุกทีมแล้วก็ให้กำลังใจทีมที่มาแข่งขันครับก็หวังว่าการแข่งขันคงจะเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม
ครับ
แล้วก็ได้รางวัลกลับไปอย่างทั่วหน้านะครับก็ขอโชคดีทุกทีมครับผม
ครับ ครับผมแล้วถือไว้ทำไมครับเนี่ย
เอามาโชว์ครับว่าเรามีถ้วยนะครับ
อ๋อเรามีถ้วยนะครับ
<laughs> เรามีถ้วยครับ
จริงๆอยากได้ถ้วยอย่างอื่นที่มันกระดกได้มากกว่า
ว้า อันนั้นเดี๋ยวเบื้องหลังเบื้องหลังอ้าวครับครับผมขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับขอบคุณครับนะครับอันนี้มาทำอะไรครับ
มามอบถ้วยรางวัลค่ะ
มอบถ้วยรางวัลไม่เชื่อครับนู่นครับนู่นกินส้มตำอยู่ครับนะ <laughs> มากินส้มตำ
เบรกค่ะเบรกเบรก
อ๋อมากินเบรกนะครับเป็นไงครับกับงานนี้
เหนื่อยมากเลยค่ะ
เหนื่อยมากเลยครับผมเห็นไม่เห็นทำอะไรเลยเหนื่อยแล้ว
นี่ไงเนี่ยเลี้ยงถ้วยรางวัลเยอะนะ
คนอื่นเขาจัดงานแทบตายนะครับอันนี้มาเรียงรางวัลเหนื่อยนะครับ
เหนื่อยจริงๆเหนื่อยจริงๆก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มีส่วนร่วมในการจัดการแข่งขันครั้งนี้เนาะหนองบัวเป็นเจ้าภาพก็อำเภอหนองบัวก็จะได้มีชื่อเสียงไปด้วยค่ะ
รู้สึกไงนะครับกับงานระดับประเทศแบบนี้ครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับ นะ ตอนนี้นะครับเราก็มาที่การแข่งขันของชั้นระดับประถมครับด้านในห้องแอร์ครับเย็นเจี๊ยบเลยครับเดี๋ยวมาดูดีกว่าครับเขากำลังแข่งขันกันอยู่ครับ